ทนายบล็อกสมานจันทรเท้าหน่อย เขาเม้นว่าเหมือนของจริง ถือว่าหมิ่นประมาทนะ ซื้อรถที่เต็นท์มังกรดาวเจ็ดบาทวันนี้เรามีของแถมนะครับ เป็นทองนะ ทองคำนะครับแปดแสนบาทนะคะ เป็นงานจ็อกกิ้งลาวนะ ทองแดงแท้ไหมครับ หมิ่นประมาทนะ ชื่ออะไรเนี่ย สุรศักดิ์อ่า เดี๋ยวตั้งทนายนะแปดแสนเราไม่
ไม่ขาย
เจ็ดแสนเราไม่
ไม่ขาย
ห้าแสนเราไม่
ไม่ขาย
หนึ่งหมื่นเราไม่
ไม่ขาย
ห้าพัน
ไม่ขาย
เราขายอยู่ที่แปดสิบหกบาทครับ
ตบมือ
ของแถมเราวันนี้มีเจ็ดแสนเส้นนะครับ อ่า พิมพ์ว่ามังกรเจ็ดบาท เริ่มครับ นะครับ หมดแล้วนะครับ ลูกค้าครับหมดแล้วนะครับเจ็ดแสนเส้นหมดแล้วนะ อ่า หมดแล้วนะครับ เราไม่รับซื้อคืนนะ ย้อนหลังเราไม่รับ อ่า ซื้อแล้วซื้อเลยครับ ซื้อขาดนะครับ ไม่รับคืน ลูกค้าได้ทองคำแท้ไปแล้วจะคืนทำไมเนาะ <laughs> ขายได้ทุกร้านนะครับ ทุกที่ที่เขารับซื้อ อ่า แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่รับซื้อนะ <laughs> สวยงามครับเส้นนี้ไม่ลอกไม่ดำเอาไปจำตำรวจจับครับ